แต่เพื่อนกลับบ้านกันดีกว่าว่ะอุ้ยวันนี้ฉันได้ปลามาเยอะมากเลย
เออหิวหิวมากแล้วอ่ะ
ฉันได้มายี่สิบเอ็ดตัวแล้วก็โอ้โหฉันบอกเลยว่าปลายี่สิบเอ็ดตัวนี้กินได้กี่วันนะเดี๋ยวว่าวันนี้นะฉันกลับไป
เรากินได้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบห้าวัน
เจ็ดปีนึงเลยเหรอขี้โม้จัดเลยปีมันไม่ถุงเพื่อนเดี๋ยวมันก็เน่าบูดหมดแล้วเอ้ามันใครอ่ะเออเหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้ด้วยไหม
ไม่รู้มั่ว เขามาตั้งแคมป์มั่ง
เออทักทายเขาหน่อยไปเดี๋ยวจะกลับบ้านพอดีเลยสวัสดีครับลุง
ดีครับ
เออเคยเรียกลุงฉันยังหนุ่มๆอยู่เลยอ่ะสวัสดีครับ
อ่าตกปลาเป็นไงไหมครับแถวนี้ได้ปลาเยอะไหม
โอ้ก็ได้นิดหน่อยนะเออเป็นว่าไงจะไปไหนกันนะ
อ๋อพอดีว่าผมได้ปลามาเยอะเลยผมว่าจะกลับบ้านแล้วนะครับ
โอ้ยังไงก็เออขอให้อร่อยอร่อยกับมื้อนี้นะก็อย่าลืมนะข้าวผัดปลาอะไรเงี้ยอร่อยมากเลย
อ๋อใช่ไหมครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับแล้วนั่นใครครับน่ะ
อ๋อลูกลุงนะเออเขาไม่ค่อยพูดค่อยจาเขากำลังงอนลุงอยู่
เออไม่เป็นไรครับยังไงก็เอาไว้เจอกันนะครับเออแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าแถวนี้หมีค่อนข้างเยอะด้วยก็ระวังด้วยนะครับแถวนี้
เอาไว้เจอนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรลุงเนี่ยนะเดี๋ยวลุงก็กลับแล้วเลยห้านาทีนะเพราะบ้านลุงอยู่แถวนี้ด้วย
ใช่
อ๋อยังไงก็เจอครับลุงไปละผมผมว่าผมจะไปก่อนไว้เจอกันครับ
เจอครับ
เออเจอกัน
ไปไปเพื่อนไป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 เฮ้ยลุงเขาก็ใจดีเหมือนกันเนาะเอาจริงเราน่าจะให้ปลาลุงเขาสองสามตัวนะเอาจริงอะ
เอาจริงเราแบ่งเขาไหม
เออเอาจริงแต่ว่าค่อยลั่นไปไปเพื่อนกลับก่อนชึบชึบโอเคเอ้ยอันนี้อุโมงค์อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮีย
อะไร หืม
ฉันลืมกระเป๋าปะวะฉันเผลอวางกระเป๋าไว้ตรงไอ้หน้าลุงคนเมื่อกี้นั่นเลยอะคนที่เขาตกปลากันอยู่กับลูกอะ
อะไร กระเป๋าอะไรอ่ะ
แย่แล้วกระเป๋าไอ้ที่สีขาวที่ฉันถือมาด้วยกระเป๋าเป้สีขาวอะเอา
อ๋อที่นายไอ้นี่เหรอใส่ของไว้เหรอ
เออใส่พวกเหยื่อไว้ไงลืมเลยโอเคเดี๋ยว
เอาเรา
ใช่ไหมวะฉันฉันจะไม่ได้ว่าฉันวางไว้เปล่าเดี๋ยวฉันบินโดรนดูก่อน
เช็คก่อนไหม โอเคโอเค
ดีนะโดนใส่กระเป๋าไปด้วยไปไปไป อะไรอยู่วะลืมได้ไงวะเนี่ย
We have Official.
โอเคโดนบินแล้วเพื่อน
อ่า
ฉันว่าตรงไหนวะข้างหน้าบ้านในป่าปะใช่ไหม
น่าจะป่าป่าลึกๆหน่อยปะทางซ้ายปะ
ลึกๆหน่อยเอ้ยยังไงตรงที่เขามีเด็กเอ้ยมีพ่อกับเด็กคนนั้นเขานั่งอยู่เออกระเป๋าฉันอยู่ไหนวะเนี่ย
ในเอาเจอแล้วไง มีกระเป๋าไหม
อ๋อนั่นไงกระเป๋าฉันเจอแล้วอยู่ด้านหลังเห็นปะ
เออวันนี้สีขาวนะปะ
เออนั่นดิเฮ้ยเขาคุยอะไรกันอะ
เฮ้ยเริ่มอยากรู้เลยว่าเขาคุยอะไร
เออเดี๋ยวลองดูดิแต่เขาเขาไม่เห็นเราโดนเราปะเนี่ยแต่เสียงโดนเราก็ได้ยินอยู่นะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้เห็นปะ เสียงโดมมันดังมากเลยนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันว่าเดี๋ยวเราต้องเดินกลับมาเอากระเป๋าแล้วกันเนาะ
เออเราต้องกลับมาขอขอเขาไหม
ใช่ใช่ต้องกลับมาเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ
เดี๋ยวไอเด็ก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 นั่นทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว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  เด็กเด็กเด็กอะไรเอ้ย
ซูพี่
ชิบหายแล้วเพื่อน พ่อตายเด็กเด็กมันเอามีดไล่ฟันพ่อนะเห็นไหมน่ะอุ้ย
เห็นแล้วแล้ว
มันมองโดนด้วยมันโดนไปแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
โดนกลับก่อนเฮ้ยโดนกลับก่อนโดนกลับก่อนเออมันเดินใช่ใช่มันเดินตามเฮ้ยเพื่อนเสียงอะไรอะแหลมแหลมมากได้ยินไหม
มันมันมันตามโดนมันตามโดน มันมันเดิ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 นเสียงเสียงอะไรเดินตึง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 
ฉันฉันได้เสียงอะไรแหลมๆด้วยเฮ้ย อะไรอะเฮีย
ตัวแล้ววะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวยาวขนาดนั้นเพื่อนแย่แล้วเข้าเข้าอุโมงค์ไปเร็ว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 เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เออไป เขาที่ไม่รู้ไปด้วยไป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 
เข้ามาเข้ามาอะไรเนี่ย
อะไรวะ
ห้ามเข้าหากยังไม่ได้รับอนุญาตเข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นห้ามเข้าไม่เอาเพราะว่า
แล้ว
มันมันตามมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วเพื่อน
แล้ว กูกูผมไม่ใช่ที่ตำรวจครับพลพลพลเอกพล
เฮ้ย เชียแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าตามันเป็นเงี้ยหรือว่ามันเป็นผลของการตีพ่อตีแม่เพื่อนใช่ไหม
ไม่ คณะคณะที่พ่อที่แม่เหรอ
เอ้ย มันมันเขาน่าจะฆ่าพ่อฆ่าแม่บอกว่านิสัยไม่ดีจนกลายตัวเองกลายเป็นเปรตเหมือนคนไทยอะเพื่อนเปรตไทยอะ
เหมือนเรื่องเหมือนในเรื่องเล่าแล้วนะว้าย
โอ้ยมันตามมาแล้วอุ้ยมือมันใหญ่เท่าใบลานด้วยน่ะเห็นไหมน่ะตัวมันสูงเลย
มันคืออะไรวะ
ไม่รู้ไปเลยเพื่อนเราต้องหนีก่อนมันตามมาแล้วเราหนียังไงเนี่ย
แล้วมันคืออุโมงค์มันคืออุโมงค์อะไรวะ
เอ้ย ไม่รู้เหมือนกันนะฉันก็ไม่รู้อาจจะเป็นอุโมงค์เดี๋ยวว่าอุโมงค์ที่ตำรวจเคยเข้ามาสืบหรอหรือว่าจะมีคดีที่ไอเด็กคนนี้มันเคยฆ่าอย่างอื่นแล้วก็แบบพ่อแม่ปกป้องปะอะไรอย่างงี้ปะปกป้องลูกอะ
ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไปก่อนไปก่อน
ฉันเดาฉันเดาไม่งั้นคงเขาคงไม่อยู่แถวนี้หรอกแถวนี้ไม่ใครกล้ากล้ามาแล้วนี่มันกำลังพังนู่นพังนี่กำลังเข้ามารัวเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็วข้างหน้าอะไรอ่ะอุ้ยนี่มันเขตก่อสร้างดิเพื่อนอันตรายนะระวังด้วยอาจจะมีพวกกับดงกับดักหรือระบงระเบิดก็ได้นะ
เด เดา รู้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  อะไรอะ สามีมีรถเอาเลยนายขี่รถไปจะขี่ไม่เป็น
มีรถในอุโมงค์ด้วยเหรอ
มันมาแล
อ๋อโอเคงั้นจะขี่แล้วนะจะขี่ไม่ค่อยเก่งแต่มันมาแล้วก็ต้องขี่ขึ้นมา
้ว นายขี่ นายนาย นายขี่ได้กูไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นมาเร็วเอ้ยพยายามอยู่เลี้ยวซ้าย
อย่าชนนะเฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาว้ายว้าย
เอ้ย พยายามอยู่โอ้โห มีรถก่อสร้างคนงานเต็มไปหมดเลย
ระวังมันทิ่มระวังทิ่มระวังทิ่มว้ายขากู
เออพยายามอยู่พยายามอยู่เฮ้ยระวังขามันตามไปแล้วมันตามไปแล้วโอ้ยพยายามมันตามไปแล้วโอ้ยโอ้ยไอผีเป็ดไอผีเป็ดไทยจะตามมา
ว้าย ว้าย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  เป็ด ไอเป็ดอย่าจูกู
โอ้ยอย่ายุ่งกับพวกฉันด้วยเราทั้งสองคนไม่ได้ยุ่งกับนายคนเดียวทั้งสองคนเลย
ใช่แล้วเราอย่าอย่าอย่าพูดยุ่งกับผู้ชายทั้งสอง
โอ้ยอุ้ยโอเคเฮียข้างหน้ามันขับยากอ่ะเพื่อนเราจะไม่เดินจริงหรอโอเค
โอ้ย มันเรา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 ไม่มีเวลาแล้วเพื่อนเราไม่มีเวลาแล้ว
โอ้ยชึบ ชึบ ชึบ ชึบโอ้ยอะไรไม่เนี่ย โอ้ยโอ้ยเฮีย
ไปไปเลยไปเลย
แย่แล้วแย่แล้วข้างหน้ามันเออมันไปยากอ่ะรู้แล้ว
เอาไว้ดิเอาไว้ดิ
นี่ชึบโอเค
เร็วเร็วเร็ว
ค่อยๆมาโอเคโอ้ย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 
โอ้ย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 
ชึบ ชึบชึบโอเคโอ้ยโอ้ยขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วอุ้ยสวยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วอุ้ย
ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บโอเค อู้
อุ้ยตัวใหญ่เท่าใบลานมีของจริงครับมาเร็วมาเร็วนี่นี่
ไปกันละ นี่นี่ฉันก่อนฉันก่อนไปเร็วเร็ว
กลัวไปดิกลัวไฟไปดิฮะโอ้ยมันไม่กลัว
ไฟ ไฟ
มันไม่กลัว
ไม่ไม่กลัวเซมี่ทางทันเราต้องฆ่าแน่
เอ้ยเอ้ยไม่ได้
มันกลัวมันกลัวไฟมันกลัวไฟมันกลัวไฟหรือเปล่า
แย่แล้ว แค่เอาเอาอะไรบ้างเอาเอาที่นายอุดอุดอุดหาเร็วอุดหน่อยเร็วไอ้ไอ้ที่นายเมีย
ซามี่มันมันมันไฟมันลามไฟมันลาม
อุดอุด เอออุดก็พออุดให้ได้เร็วข้างหน้านี่คืออะไรวะเนี่ย
อุ่นอุ่นอะไรฉันไม่ฉันไม่ฉันฉันมีเอ้ยมีอยู่ด้วยว่ะ
เหมือนมันเป็นไฟวงจรเชื่อมโยงกับเพื่อนเราต้องเชื่อมโยงไฟให้เพื่อให้ประตูเปิดก่อนเออเขียวโอเคตรงนี้มีวงจรเป็นนะเออ
ปุ๊บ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  ปุ๊บปิดแล้ว
ขาวเขียวเชื่อมกันเออฉันว่าเหมือนฉันว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่เหมือนเกม Facebook อะที่ฉันเจออะถ้าขาวนายคิดว่าขาวเขียวเนี่ยตรงเชื่อมกันเลยได้ปะชึบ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 โอ๊ยไปนึง
โอเค เชื่อเชื่อ แต่ว่าจะมันจะมันจะซ้อนกันอื่นไหม
เออนั่นดิฉันคิดว่า
ได้ใช่ว่าได้ใช่ว่าได้ใช่ว่าได้ไปเลยไปเลยใช่ว่าได้นะ
โอเคไปนึงปักไฟก่อนโอเคก็อ่าลอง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 อันนี้ดูลองลองอ้อมมาอ้อมนิดนึงชึบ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 อ่ะ
ชุบชุบ
เผื่อไว้เผื่อไว้โอเค
ทำ เผื่อไว้เผื่อไว้โอเค
ตรงตรงตรงเออตรงได้ไหมได้ไปนึงลองอ้อมนิดนึงอ่ะ
สีเหลืองกับสีเทา
เผื่อเผื่อ เผื่อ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 มันนี้กันเผื่อมันติดกันอ๋อเหลือกระเทาเหรอโอเคไปหนึ่งฉันว่าได้อยู่แหละมามามาเชื่อมกันชึบชึบชึบ
โอ้ยงั้นฉันงั้นฉันเอาอันนี้เชื่อมไปสีเทานะ
โอเค เออเชื่อมเลยเชื่อมเลยต่อไปเหลืองกระเทาแล้วก็น้ำตาลกับแดงน้ำตาลกับแดงน้ำตาลตรงนี้แดงอยู่ไหนแดงอยู่ฝั่งนู้นเลยน้ำเงินอ๋อน้ำเงินมีเชื่อมแดงด้วยเหรอโอเคงั้นต้องเอาน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเชื่อมน้ำเงินก่อนไปหนึ่งน้ำตาลเชื่อมน้ำเงินอ่ะเชื่อมแล้วต่อไปก็ลาก
เอาน้ำเงินเชื่อม
จะลากไปฝั่งนู้นเลยลากลากยาวๆลากยาวๆแดงอยู่ฝั่งนี้โอ้โหมืดชะมัดเลยตรงเนี้ยโอเคหนึ่ง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลอง ลองลองลองกดไหมเผื่อเผื่อมันไม่ติด
โอ้ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่โอเคแล้วก็ป่านิดนึง
โอเค ลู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 เสียวเสียวมันมันจะพังมาแล้วมันจะพังมาแล้ว
จะได้ต่อกันไปนึงรอ เออเสียงมันแหลมมากแหลมแหลมมาหูมันน่ะแล้วเหลืองกันเนี่ยนายเชื่อมยังเชื่อมแล้วใช่ไหม
เชื่อมแล้วเชื่อมแล้ว
โอเคไปนึงฉันฉันฉันต่อวงจรโอเคลองลองไม่มีสวิตช์กดตรงเนี้ยไม่มีสวิตช์วะ
ไหน มี
โอเคเชื่อมกันตรงนี้เชื่อมกันน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
โอเคงั้นเราเรา เรากดครบพอแล้วไหมเรารู้ว่ามันพอไหม
โอเค เขียวเขียวไปขาวยังไม่เชื่อมไปนึงต้องต่ออย่างเงี้ยชึบเฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนไป
เร็ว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 เดี๋ยวจะกดสีเหลืองจะกดเหลืองเหลืองเหลืองผ่าน
ลองกดเลยลองกดเลยลองกด เจ้าก็เขียวเขียวเขียวไปขาวผ่านแดงไปผ่านผ่านมาเลยโอเคไปหนึ่งขอรอบหนึ่งแดง
เปิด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 
เขียวมันมาแล้วเร็วกว่านี้เปิดยังเปิดยังโอ้ยมันพังเข้ามาแล้วเฮ้ยสวยออกไปหนึ่งไฟจะมาไฟก่อนเฮ้ยไปหนึ่ง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว แซมมี่เราเข้าเราต้องอุดเราต้องรีบอุดแล้วเราต้องรีบอุดแล้ว
เฮ้ยช่วยด้วย อุดเลยอุดเลย
เร็วเข้าเร็วเข้า
ฮึบเฮ้ย
ปุ๊บปุ๊บโอเค
สวยเพื่อน
โอ้น่าจะรอดแล้วนะ
ห้องอะไรวะเนี่ยไปหนึ่งปักผือไฟก่อนอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เหมือนห้องครอบครัวอะไรบางอย่างเลยเพื่อนขนาดใหญ่เลยเนี่ย
รอ
เออนั่นดิแต่อุ่นๆแล้วใช่ไหมมันมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็เข้ามาในนี้มีอะไรเนี่ยมีอาวุธไหมเนี่ยในนี้มีนม
อุดแล้ว ใช้เวลาอีกสักพักนึง อะไรอ่ะ
มีอ้อยมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อันนี้ใบแจ้งหนี้เต็มเลยอ่ะ
ใบแจ้งหนี้เหรอ
ใช่
ใบแจ้งหนี้หรือว่าที่นี่มีคนเคยอยู่แล้วเป็นหนี้มาก่อนอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปเราเรียกไปข้างหน้า
ข้างหน้าคืออะไรอ่ะข้างหน้ามีประตูไม่ให้ผ่านด้วยว่ะ
อะไรวะเนี่ย
หากุญแจเหรอเฮ้ยแค่
เหมือนห้องนอนเหมือนห้องนอนเด็กเลยอ่ะ
ในนี้ไม่เขียนว่าสิบเก้าเดือนสิบเอ็ด Happy Birthday
วันนี้นี่
ตรงกับวันนี้พอดีเลยอ่ะ
อะไรสมุดสมุดมีอะไรอ่ะ
ผมเหนื่อยมากเลยครับพ่อกับแม่บังคับผมเรียนพิเศษทั้งทั้งที่ผมไม่ได้อยากเรียนเลยต่อให้ผมจะขอร้องยังไงเขาก็ไม่ยอมเพราะผมต้องทำยังไงถึงผมจะเป็นอิสระได้หรือผมต้องฆ่าพวกเขาผมถึงจะเป็นอิสระหรือว่า
อ๋อ
ที่พ่อกับพ่อนายเห็นตอนที่เราบินโดรนไหมที่พ่อกับลูกเขาคุยอะไรบางอย่างกันหรือว่าเขากำลังทะเลาะกันแน่เลยที่เขาบอกว่าเขางอนกันอยู่อะ
อ๋อ โอ้ว่าแต่แปลว่าแปลว่าแปลว่าพ่อแม่บังคับเด็กมันเรียนเหรออย่างนี้เหรอ
แสดงว่ามันต้องมีเหตุ ใช่แล้วก็อาจจะมีเหตุฆาตกรรมทำให้หรือว่าฉันเดานะแม่เสียชีวิตแล้วพ่อรู้ว่าลูกเป็นคนฆ่าแต่พ่อทำอะไรไม่ได้ก็เป็นลูกของตัวเองเหมือนกันก็เลยออกมาด่าลูกนี่นั่นและทำและทีนี้ตำรวจก็มามาดูที่นี่อะไรเงี้ยฉันว่าต้องมีอะไรเกี่ยวกับคดีแน่เลยว่ะ
ไม่รู้
อุ้ย
ไป
ในนี้มีทางไปนี่ไง
อะไรอ่ะ
มีศพคนด้วยเพื่อน ศพใครอ่ะ
เราต้องหากุญแจอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่า
เฮ้ย เนี่ยกุญแจเจอแล้ว
อะไรอ่ะ
ลูกชายของฉันเรียนไม่ค่อยเก่งฉันกลัวว่าในอนาคตเขาจะอยู่ยากฉันกับสามีเลยตกลงกันว่าเราจะส่งลูกเรียนพิเศษเสริมแต่พวกเราก็กลัวว่าลูกจะไม่ไหวแต่ที่พวกเราเข้มงวดก็เพื่อลูกนะถ้าลูกไม่เห็นสมุดเล่มนี้แม่กับพ่อขอโทษพวกเราทำให้ได้แค่นี้ฉันว่าแล้วฉันว่าไอ้ไอ้ลูกชายเนี่ยมันไม่ได้เห็นสมุดเล่มนี้ก่อนมันก็เลยฆ่าแม่ตัวเอง
อ๋อ
ฉันว่าใช่แน่เลย
แล้วโอ
แต่เรายังไม่รู้สาเหตุที่พ่อกับลูกทะเลาะกันว่ะฉันว่าน่าจะเป็นเรื่องเรื่องแม่เนี่ยเนาะอะไรเงี้ย
้ สามีเราต้องเราต้องไปแล้วมีกุญแจใช่ไหมเร็วเร็วเร็ว
เอ้ยมันมาแล้วเพื่อนไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอเคยังรู้ว่าที่เนี่ยยังรู้อย่างน้อยรู้ว่าที่เนี่ยเคยเป็นบ้านหลังเก่าของไอ้พวกนั้นไปเร็วไปเร็วไปเร็วนายรอเราอยู่ไปเร็ว
ไปมาแล้ว
ไปแล้วโว้ยไอ้เพื่อนไปแล้วหนีแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ทางออกเพื่อนมันจะเป็นทางตันว่ะเป็นหนังสืออะไรอีกแล้วเนี่ย
เราสื่ออะไรอีกวะ
มันเขียนว่าบันทึกไดอารี่ของผมเองเดวิดหรือว่าจะเป็นพ่อเขาแน่เลยลูกชายของผมสังหารแม่ของตัวเองทำให้ผมเครียดมากแต่ผมก็ต้องพาลูกชายของผมหนีจากตำรวจผมรักเขามากก็เลยต้องทำเป็นไม่รู้ไปโอ้พ่อนิสัยดีจัดแต่ว่าไม่ดีเท่าไหร่นะฉันว่าดูแลลูกแบบนี้วันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดเป็นวันเกิดเขาผมจะทำเค้กวันเกิดให้เขาแล้วผมจะคุยเรื่องที่ทำไมเขาต้องฆ่าแม่ของตัวเองด้วยการที่ภรรยาของผมจากไปนั้นทำให้ผมเครียดหนักมากนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่เขาทะเลาะกันแน่เลยเพื่อนที่เพราะว่าเขาอะคุยลูกตัวเองอะไรอย่างนี้แน่เลยจึงทำให้เขาทะเลาะกันแล้วเขาก็ต้องจากไปด้วยเฮ้ยเอาไงดีวะ
โอ้ อืม จะ ก็ก็ มันมันมาแล้วตอนนี้
ใช่ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนกันเพื่อนเอาไงดีวะ
เอาเอาไงดี
เอ้ยมาแล้วเอ้ยไอ้หนูไอ้หนูใจเย็นใจเชีย
ไอ้หนู ขับดาวขับดาว
หนีก่อนเฮ้ยเอาไงดีวะเพื่อน
ตามแซมมี่ตามแซมมี่เลยแซมมี่แซมมี่แซมมี่รู้ทุกอย่างแซมมี่รู้ทุกอย่าง
ไม่เอาตามฉันก็บ้าแล้วเชียหรือว่า เราต้องสั่งเอาทำทำเค้กให้มันวะ
ทำเค้กให้มันแล้วแล้วบอกความจริงมันเหรอ
ฉันว่าพ่อของเขายังไม่ให้เค้กมันแน่เลยแล้วก็เหมือนเขาก่อนครั้งก่อนที่ในสมุดไดอารี่ไอ้ไอ้บันทึกอะไรของแม่มันนะของแม่เขาอะมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เค้กจากแม่มันแน่เลย
คือคือมันคือมันยังไม่รู้อะไรเลยเอาง่ายๆ
นายมีเครื่องมือทำทำเค้กไหมกล่องขาวอยู่ไหนเนี่ยโอ้ย
เธอ ก็ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนายเหรอนายล่อทีโอ้ยเจ็บฉันเจ็บไปครึ่งนึงอะนายล่อทีล่อที
เร็ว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  เร็วเร็วเนื้อฉัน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 ไม่กินไม่เอา
โอเค แม่งเอ้ยทำไมต้องมาทำเค้กให้ผีด้วยวะเนี่ยเฮ้ยเอาฉันคาบเป็นกระดาษเฉยเลยนายมีคิดว่าเค้กเหลือไหม
มีชุกเคนมีอยู่มีอยู่แต่มาตามกูอยู
โยนทิ้งไว้โยนโยนทิ้ง่ไว้เดี๋ยวฉันล่อให้อะมานี่เว้ยไอ้ไอ้ไอ้เด็กไอ้เด็กไอ้เด็กเปรตไทยมานี่เคียวว่าชัวเค้กไว้เดี๋ยวฉันไปเอา
โอเคโอเค
แล้ววางยาง
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามสี่
รอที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 
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ยโอ้ย
วันนี้ทางนี้ไอเด็กเป็ดไอเด็กเป็ด
สวย โอเคโอเคชัวเคนออกมา
ทำไมเหมือนคำด่าเลยวะไม่ใช่ด่าไม่ใช่ด่าไม่ได้ด่าไม่ได้ด่า
อย่าไปด่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวมันร้องไห้เฮียโอเคพร้อมนะมานี่พี่มานี่
เด็กตัวสูงมือใหญ่ อะไร
มานี่เร็วนี่หนู
Happy birthday day to
Happy birthday ร้องไปเพื่อนร้องไปนะผลนะผล
you Happy birthday to
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
ฉันเข้าใจนายนะที่นายฆ่าพ่อกับแม่ตัวเองอ่ะแต่ฉันรู้ว่านายไม่อยากอยากเป็นอิสระใช่ไหมแต่การที่นายทำอย่างนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยเห็นไหมผลของการที่นายจัดการพ่อจัดการแม่มันทำให้นายกลายเป็นผีเปรตมือเท่าใบลานตบตีพ่อตีแม่แล้วก็ปากเท่าเล็บขบเล็บเข็ม
เออ ใช่ ใช่แล้วเขาก็ไม่ได้จริงๆเขาเคยทำขึ้นตัวนายด้วยที่เขาบอกอ่ะ
ใช่ นายต้องเอาสมุดนี้ไปอ่านนี่เอาสมุดนี้ไปอ่านซะ
บูฉันบูฉันบูฉันไม่ได้โกหกนะบูฉันไม่ได้โกหกนะมีหลักฐานนะ
เอาไปอ่านเลยใช่นั่นแหละคือสิ่งที่นายต้องรู้เห็นไหม ว่านายเป็นคนไม่ดีไม่ต้องร้องไห้เลยฉันเข้าใจนายนายเสียใจแต่นายทำพลาดไปแล้ว
ทำบาปแล้ว มัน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 ทำอะไรไม่ได้แล้วนายทำไปแล้ว
ใช่สิ่งที่นายควรทำ
เรื่องมันผ่านมาแล้ว
สิ่งนายต้องเจอคือการที่นายต้องไปตกนรกแล้วก็ทำตัวดีนรกซะ
เขาเลยชดชดใช้กรรมเหรอ
เออชดใช้กรรมนั่นแหละนายต้องชดใช้กรรมนะกับสิ่งที่นายก่อไว้ขอให้นายไปที่ชอบที่ชอบนะเจ้าหนูเอ้ย
ไว้เจอกันนะ
ไปเจอกันโอ้ยตายแล้วไปแล้วเพื่อน
ไม่เจอกันดีกว่าพูดพูดเยอะ
เออไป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 อย่างนี้คือเสี่ยงนรกใช่ไหมเนี่ย
นี่ก็ตกนรกแล้วเนาะ
น่าใช่มาเพื่อนไปเรากลับกันดีกว่าถึงหน้าที่เราแล้วแล้วที่เอาไงดีวะเนี่ยแต่ตำรวจก็ต้องมาเช็คแน่เลยไปเดี๋ยวตำรวจคนมันจัดการเองแต่ว่าตำรวจฉันไม่รู้ว่าเห็นห้องลับนี้ไหมเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมจู่ๆที่นี่ก็ไฟไหม้แบบเนี้ย
เฮ้ย ฉันมีไฟไหม้แล้วรีบรีบออกแล้ว
อ๋อไปไปไปเพื่อนตึกจะถล่มแล้วไปเร็วไปแล้วเว้ย